สวัสดีค่ะพี่ต้องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้องคะวันนี้คลื่นเหงาจนหาวนอนของเรามันเป็นการ test ครั้งแรกอะค่ะพี่ต้อง
ครับ
ซึ่ง
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีคนฟังหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นการ test ก่อนที่เราจะแบบเปิดเทอมแล้วเราจะมาได้คุยกับน้องๆ ที่เป็นเฟรชชี่แล้วก็เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แบบจะเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยกันอะไรแบบนี้อะค่ะ
อืมครับ
อืมก็ต้องถามแบบว่าพี่ต้องก่อนว่าตอนที่เราแบบเป็นเฟรชชี่แบบแรกๆเลยที่แบบว่าก่อนที่จะเข้ามามหาสารคามตอนนั้นแบบ เอาวันวันแรกที่เดินทางมาเลยดีกว่าเรารู้สึกยังไงอะคะพี่ต้อง
วันแรกที่เดินทาง ตอนนั้นเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เดินทางมาโดยรถประจำทางคือรถบัส
อืม
จากบขสมาลงที่บขสมหาสารคามก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่า ก็ไม่เคยเดินทาง
อ่ะฮะ
ไกลขนาดนี้แล้วก็เป็น เป็นครั้งแรก ที่จะมาอยู่ไกลบ้านก็เลยตื่นเต้นมากพอมาถึงที่สารคามก็แบบว่า
อ่ะฮะ
มีรุ่นพี่มาคอยคอยต้อนรับแล้วก็ มาก็คือจะมีพี่แต่ละคณะมารอรับน้องๆที่ที่ที่บขส แล้วก็จะให้
อ่ะฮะ
ให้ขึ้นรถสองแถว ไปที่มอใหม่
อ่า
อืม
คืออันนั้นอันนั้นคือวันวันไหนอะวันที่แบบเรามารายงานตัวป้าหรือว่ายังไง
วันที่ อันนั้นเป็นวันที่เออใช่ประมาณที่วันมารายงานตัว
อืม
สมัยนั้น จะให้มารายงานตัวตามตามตามไปรษณียบัตร
อ่า
ว่าเราผ่านเราเรา สอบผ่านแล้วอะไรก็มาพอพูดย้อนไปก็คือนานมากสิบห้าปี
อืม <laughs>
<laughs> ดูรู้สึกว่าเหมือนเป็นรุ่นรุ่น รุ่น บุกเบิกเลยแต่ไม่ใช่
อ่าฮะ ก็คือแบบเออสมัยนั้นมันจะยังไม่มีแบบเหมือนออนมันมีอยู่ออนไลน์อะแต่ว่าเป็นเหมือนประกาศรายชื่อออนไลน์ใช่ไหมคะช่วงนั้น
ใช่ใช่
พอประกาศรายชื่อออนไลน์เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปเช็คไปเช็คว่า เราอะติดไหม ใช่ป่ะ
ใช่
สมัย entrance นะเป็นเราน่าจะเป็นรุ่น
ใช่
entrance รุ่นสุดท้ายไหมหรือยัง
น่าจะ เกือบสุดท้ายแล้ว
เกือบสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็ พอพอพอเรารู้ว่าเราสอบติดเอ๊ะตอนนั้นเราเราสอบติดยังหรือว่าต้องรอจดหมาย รู้แล้วเนาะ
ติดแล้วติดแล้ว จดหมายไปรษณียบัตรก็คือจะเป็นของรุ่นพี่มากกว่าจะเป็นของรุ่นพี่ในคณะที่
<laughs> อืม
ส่งไป
อืม
แล้วก็ เป็นเป็นไปรษณียบัตรที่แสดงความยินดีกับน้องที่ที่เรียนที่สอบติด
อืม
แล้วก็มีการแนะนำว่าการเดินทางมารายงานตัวเป็นยังไงทำยังไง
อืม
ก็จะไปที่ มอใหม่มอ
ตอนแรกก็งงเนาะ
คำเรียง
มีมอใหม่มีมอเก่าเนาะงงไหมตอนแรกๆเลยอะงงงงมากคือแบบเอ๊ะทำไมต้องมีทั้งมอใหม่ทั้งมอเก่าตอนแรกก็คิดว่าเหมือนข้ามถนนไปหากันเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีเหมือนถนนที่เป็นเส้นทางผ่านอย่างสมัยเรียนมัธยมต้นน่ะมันก็จะมีโรงเรียนที่แบบ
งง
เออ เราเคยไปเรียนเนาะแล้วเขาจะแบบเหมือนต้องข้ามไปอาคารใหม่ไปอาคารเก่าอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนข้ามถนนไปแต่อันนี้ไม่ใช่นี่คือแบบเหมือนข้ามไปคนละฟากเลยใช่ไหม
อืม คนละคนละอำเภอ
<laughs> คนละอำเภอด้วยเพราะอยู่คนละเขต อีกฝั่งนึงอยู่
คนละคนละอำเภอ
ใช่ตอนแรกก็คิดว่าแบบอำเภอถ้าพูดถึงคนละอำเภอเราจะคิดว่ามันต้องไกลกันแน่เลยใช่ไหม
ใช่
อืมอันนี้ประมาณกี่กิโลอะคะ พี่ต้องจำได้ไหมพี่ต้องจำได้ไหม
จำไม่ได้ จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้
แต่ก็นั่งรถสองแถวก็ กี่นาทีอ่ะก็จำไม่ได้แหละไม่รู้ไม่ไม่เคย
ไม่เคยนับ
ไม่เคยจับเวลา
<laughs> ก็ประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะถึงถึงมอเก่าถ้าถ้าถ้าจากมอใหม่ไปมอเก่าโดยประมาณ
โดยประมาณ
ประมาณนั้นใช่
ถ้าไม่ถ้าไม่โค้งไปทางทางเส้นราชภัฏ
อ่า
ก็จะจะใกล้ขึ้นเพราะว่า ถ้าถ้ามาเส้นเข้าไปในเมือง
ค่ะ
ตอนนี้เพราะว่ามันเปิดสองสองมอเก่าจะมีทางเข้าแล้วตรงข้ามหน้าทางตากศิลานคร ก็คือมันมันมีความเจริญขึ้นมาเยอะแล้ว
อ่า ใช่ใช่คือเมื่อก่อนมันจะต้องอ้อมไปทางโซนนู้นเนาะโซนที่เป็นแบบ อ่าราชภัฏเนาะ แล้วก็
มันจะมีมันจะมีสองแถวคนละคนละสายกัน
ใช่ใช่
แล้วแต่
สายสายสายที่ไปมอเก่าเป็นรถสองแถวสีอะไรพี่ต้องจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้สีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
สีเหลืองป่ะ
<laughs> สีเหลืองค่ะพี่ต้อง
สีเหลืองนะ
<laughs> พี่ต้องพี่ต้องเรียนมอเก่าจริงหรือเปล่าคะ
เรียนทั้งสองที่เลยครับ
เรียนทั้งสองที่พี่ต้องเรียนคณะอะไรคะ
ที่เรียน คณะการท่องเที่ยวการโรงแรมครับตอนนั้น
คณะการ
ตอนนั้น ยังเป็นยังไม่ได้แยกยังไม่ได้แยกเป็นเป็นสาขาที่แบบเหมือนกันสาขาการท่องเที่ยวกับการโรงแรมเหมือนปัจจุบันนี้
ค่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
คือคือเรียนควบทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ คือ
ครับ
คือต้องถามก่อนว่าการโรงแรมเนี่ยจะมีประสบการณ์เรื่องของการต้องไปเรียนทั้งมอใหม่ แล้วก็มอเก่าตอนนั้นแบบพี่ต้องแบบจัดเวลายังไงอะคะ
การการลงทะเบียนเรียนใช่ไหม
อืมอืมใช่ค่ะ
ก็เลือก จริงๆตอนปีหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีรุ่นพี่มีอะไรที่เขาแนะนำก็ให้ลง ลงตามตาม step แต่ตอนตอนช่วงปีหนึ่งแรกๆก็จะลงตั้งแต่แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าอะไรช่วงเช้า
อ่า
แต่หลังๆมาตอนปีหนึ่งปีเอ่อปีสองปีสามก็จะเริ่มแบบ เลือกลงช่วงสายๆขึ้นไป
<laughs>
<laughs> แล้วก็ บ่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะอืมประสบการณ์ ในการลงทะเบียนก็จะแบบต่างกันไปแต่ละปีแต่ละปี
อืมก็คือว่าแล้วแล้วทีเนี้ยอ่าของเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราต้องต้องไปเรียนที่ที่มอใหม่เนาะ เป็นส่วนใหญ่ไหมคะ
ครับ
เป็นส่วนใหญ่ไหมคะ
เป็นส่วนใหญ่ครับเป็นส่วนใหญ่
อืมคณคณะที่ไปบ่อยสุดคือคณะอะไรจำได้ไหมคะตึกอะไร ที่ไปเรียน
ตึกอาร์ เอ็น ครับตึก อาร์ เอ็น ตึกราชนครินทร์
เนาะ R
ตึก อาร์เอ็น ใช่
อาร์ เอ็น กี่ชั้นคะพี่ต้อง
มีแปดชั้นแล้วก็
จริงเหรอ
ชั้นที่แปดนี่จะเป็นของคณะการท่องเที่ยวการโรงแรม
จริงเหรอพี่ต้อง
ในสมัยนั้นนะครับ
พี่ต้อง
จริงครับ
พี่ต้องอีคิวจำจำได้ว่าอีคิวจำได้ว่า อาร์ เอ็น คือเจ็ดชั้น
แปดชั้นนะครับมีเจ็ดชั้นแต่ว่าชั้นที่แปดมันจะเป็นเหมือน มันจะเป็นเป็นส่วนของดาดฟ้า
<laughs> ใช่ อ่านี่ไงสิ่งที่เราลืมไปเพราะว่าข้างบนเขาจะเป็นของการโรงแรมใช่ไหม
ใช่
อ๋อเออนี่แหละ
ก็จะมีสมัยนั้นก็จะเป็นแบบเป็นเป็นโซนของการโรงแรมเลยเพราะว่า ก็จะเป็นสโมสรนิสิตอะไรตรงก็อยู่ตรงชั้นนั้นเพราะมันเป็นส่วนที่ต่อเติมขึ้นจากดาดฟ้า
อ๋อ อืม
คิดว่านะช่วงนั้น ชั้นที่แปดสมัยยังไม่มีตึกคณะ
อืม
ก็จะอยู่แบบอารมณ์ประมาณอยู่แฝงแฝงแต่ละคณะไป
ปี ปีไหนอะคะพี่ต้อง จำได้ไหม ในในโซนนั้นที่เล่า
ปีสองพันห้าร้อย
โซนโซนที่เล่าเมื่อสักครู่นี้เป็นปีไหนอะคะ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
<laughs> ทำไมนานจังเลย ทำไมดูนานนาน
<laughs> ทำไมดูนานนานแล้วมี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 เรื่องมีเรื่องอะไรอยากแบบอยากจะแนะนำน้องๆหน่อยที่แบบว่า มามาเรียน ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามอะค่ะ มีปะ <laughs> หรือไม่มีคะพี่ต้อง
อย่างเช่นอะไรอ่ะ
พี่ต้องพี่ต้องอย่าเน็ตหลุดนะ
<laughs>
ก็อ่าน้อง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 ที่เรียนคณะก็ได้อะเพราะว่าพี่ต้องเรียนการโรงแรมอยู่แล้วเนาะตอนนี้เขา
เรื่องแนะนำเหรอ
เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจนะว่าหลักสูตรว่าปัจจุบันเขามีแบบเหมือนให้เลือกสาขาอะไรอย่างนี้ปะเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นได้ข่าวว่าน่าจะ
แต่
ก็ติดตามข่าวบ้างนานๆทีก็ได้ข่าวว่าก็คือ ก็คงจะแยกแยกสาขานั้นแล้วแต่ว่า
อืม
ในส่วนในฝ่ายคณะคือแยก น้องๆสามารถเลือกเลือกที่จะเรียนได้ว่าจะเรียนการท่องเที่ยวโดยเฉพาะสาขาการท่องเที่ยวแล้วก็สาขาการโรงแรมโดยเฉพาะได้เลยมีทั้งภาคอินเตอร์แล้วก็
อืม
ภาคปกติ
อืมอันนี้มันน่ามันมันมันน่าจะเป็นช่วงแบบช่วงประมาณ
เห็นเห็นว่าอย่างนั้น
เอ่อหลังจากปีหนึ่งไปแล้วเนาะน่าจะประมาณนั้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันในช่วงในในส่วนนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่ต้องเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามอเก่าอ่ะ มอเก่าเมื่อก่อนมันมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะก่อนที่จะเป็นแบบเอ่อตรงตรงที่ไปตั้งไปตั้งตึกณปัจจุบันเนี่ยค่ะ เป็น
มอเก่าในส่วนตรงนั้น
คณะสวัสดิ์ไหม คะ
อืม ถ้าเป็นมอเก่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาเขต ในเมืองเนี่ยมันก็จะเป็น โซนเรียนของมหาลัยเดิมนี่แหละแต่ว่าในส่วนของตึกคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมเนี่ยจะเป็นของโรงแรมโรงเรียนเก่าโรงเรียนคณะสวัสดิ์เก่า
อ่า
แล้วก็เหมือนประมาณว่า มหาสารคามก็ได้มาเทคโอเวอร์หรือหรือการมีการอะไรของเขานี่แหละก็
อืม
ได้มาสร้างเป็นส่วนหอพัก
อืม
ของนิสิตใหม่ในโซนนั้นแล้วก็ เด็กรุ่นรุ่นที่ที่ ผมไปก็คือได้ไปอยู่แบบรุ่นแรกๆรุ่นบุกเบิกถนนยัง เป็นโคลนเป็นหินกรวดอยู่เลย มีลาดยางนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ตึกการโรงแรมก็ยังไม่มีสมัยนั้น
อืม
ก็เพิ่งจะไม่ไม่ปีหลังๆตั้งแต่จบไปปีห้าห้าเอ็ดห้าสองเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เริ่มมาก็เป็นโรงเรียนเดิม
พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องคิดว่าสมัยนี้กับสมัยที่เราอยู่อะตอนที่เราเรียนอะคิดว่าสมัยไหนน่ากลัวน่ากลัวกว่ากันเพราะว่าน้องบางคนแบบสงสัยมากเลยว่าพี่อาร์ตคะว่า เออหนูกลัวนู่นนี่นั่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าสมัยไหนน่ากลัวกว่ากันคะ
มันน่าจะมีความกลัวคนละอย่างกันนะ
ใช่ไหม
เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็จะมีความแบบ มันมันจะมี topic ต่างกันว่าเราเรากลัวเรื่องอะไร
อ่า
แล้วก็แล้วแต่บางคนบางเพราะว่า ในสมัยนั้นก็จะมี ตัว ก็คือด้วยความที่มันมีตำนานแต่ละที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันมันก็จะมีเรื่องเล่าแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
มัน
มันก็ กลัวต่างกัน
กลัวต่างกัน เป็นทำ
แต่ยุคนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องน้องกลัวอะไรบ้าง
แต่ตำนานบางคนบางคนเขาก็แบบว่าเขาก็คิดไปเนาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
แต่พี่คิดว่าถ้าเมื่อเมื่อมีไฟสว่างแล้วก็น่าจะไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อืมใช่
อืมเมื่อก่อนนี้ต้องขอเล่านิดนึงเส้นโซนที่เป็นโซนโซน ท่าขอนยางเข้าเข้าไปที่มหาวิทยาลัย โซนวิทยาเขตขามเรียงอะถนนยังไม่ดีเลยเนาะพี่ต้องเนาะใช่ไหม
ใช่
สมัยนี้แบบโอ้โหเห็นพอเห็นพอพอเห็นรูปภาพหรือยังคะพอเห็นวิดีโอบ้างหรือยังคะ
จะได้ดีดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก
ดีมากมากมากๆเลยใช่
<laughs>
เมื่อเมื่อก่อนนี่หลายๆคนก็จะบอกว่าโอ้โหย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วหรือว่าสิบกว่าปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วนี่ก็ก็ดีขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าสิบกว่าปีก่อนก่อนก่อนหน้านู้นเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบ ดินโคลนเนาะเขาเขาทำถนนใหม่เนาะช่วงที่เราไปอะค่ะ
ครับ
ทำถนนใหม่โอ้โหการเดินทางของเรานี่แบบบอกเลยว่าอือหือ ถ้านั่งรถสองแถวอะกระโปรงก็แอบเป็น <laughs> สีฝุ่น
หัวหัวก็งอกกันทุกคน
<laughs> ใช่ไหม <laughs> ช่วงนั้นอ่ะเออ
ถ้าการ การโรงแรมใส่สูทก็จะแบบ
เป็นยังไงคะ
เคลอะๆหน่อยก็จะแบบฝุ่นเกาะนิดหน่อย
อ่า ใช่ใช่ แล้วเราแบบมีข้อมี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 ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับน้องๆที่แบบการโรงแรมมาเรื่องการแต่งกายอะไรแบบเนี้ยเออบางคนก็ฟิกมาปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่รู้ว่าตอนนี้ทางคณะเขามีนโยบายยังไงแล้วบ้างในส่วนของ
แต่ธรรมเนียมสมัยก่อนของเราอ่ะอืม
ระเบียบเรียบร้อยแต่ธรรมเนียมสมัยก่อนก็จะแบบว่า ของคณะก็จะมีใส่สูทผูกไท ติดป้ายทองให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็มี ผู้ชายก็เป็นรองเท้าคัชชู แล้วก็ถ้าถึงถ้าเป็นวิชาเอกก็ต้องต้องเรียบร้อย
อืม
ผมเผ้าก็ต้องดู ให้มัน ผู้หญิงก็ต้องติดเน็ตและผู้ชายก็ หวีมาให้เรียบร้อยไม่ไม่ปล่อยให้ ดู อะไรอ่ะ
รุงรัง
อืมดูรุงรัง
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้กระเซิงไม่ให้กระเซาะกระเซิงใช่ไหม
อืม ไม่ให้กระเซาะกระเซิงภาษา
อ๋อ เพราะว่าการ
ภาษาง่ายๆ
การโรงแรมเขาจะค่อนข้างเนียบเนาะ เราจะเห็น
ใช่ครับเพราะว่าเป็นภาพลักษณ์ของ
น้องๆผู้หญิงนี่ก็
ของการเรียนสายสายบริการอยู่แล้ว มันก็ต้องให้ดูเขาก็เรียกว่า
อืม
เป็นการพัฒนาด้านบุคลิกภาพภายนอก แล้วก็
อืม
ภายใน
ค่ะ
ต่างๆกันไป
มีคนเข้ามาดูเราแวบๆบ้าง ตอนนี้คือพี่คิวคุยอยู่กับพี่ต้องนะคะ พี่ต้องเป็นศิษย์เก่าของคณะการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ตอนนี้พี่ต้องอยู่ที่เจแปนนะคะญี่ปุ่น อยู่โซนไหนคะพี่ต้องตอนนี้
ตอนนี้มาพักแถวโตเกียวแล้วครับ
เจอเกียว
ก็คือตะเวนตะเวนไปเรื่อย
<laughs> ตะเวนไปเรื่อย
โตเกียว
มี
โตเกียว
มีมีทริปท่องเที่ยวนะคะ ก็มีโอกาสได้คุยกันอยู่ญี่ปุ่น แล้วตอนตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเอ่อเรื่องของโควิดเป็นไงบ้างคะพี่ต้อง ได้แบบซาซาลงยัง
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็เริ่ม ก็ปลดล็อกทั้งทั้งประเทศแล้วก็เป็นน่าจะ
อืม
ได้ สักพักแล้วแหละ
อืม
แต่ก็ก็ต้องทุกคนก็ยังต้องป้องกันอยู่เพื่อเพื่อไม่ให้เกิด อะไร รอบสองรอบสามขึ้นมา
อืมใช่ใช่
แต่แต่โดยโดยของชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยความขึ้นชื่อของเขา
ค่ะ
มีความระเบียบเรียบร้อยมีความรับผิดชอบทั้งตัวเองแล้วก็ ในสังคมของเขาเขาจะไม่ไม่อะไรปล่อยอะไรให้มากแต่บางก็มีบางประเภทแต่ละที่มันก็มีไม่เหมือนกันมันก็มีเหมือนกันว่า
ค่ะ อืม
ฝ่ายที่มันรับผิดชอบสังคมก็มีฝ่ายไม่มีก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ส่วนน้อย ครับ
ค่ะ
<laughs>
โอเคเพราะมันจะแบบว่ามันจะสี่ทุ่มแล้วใช่ไหมสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่าละเอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่กวนพี่ต้องแล้วนะคะขอบคุณพี่ต้องมากเลยค่ะที่มา
ใช่ ครับ
test กับรายการพิเศษของเรา <laughs> คลื่นเหงาจนหาวนอน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เป็นจนหาวนอนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะลองมา test กันอีกรอบหนึ่งนะคะมาชวนน้องๆเขามาพูดคุยกันแล้วก็อาจจะแบบได้เชิญพี่ต้องมาร่วมรายการนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ